ทักษิณบินไปไหนพร้อมไพ่ใบสุดท้ายเพื่อไทยเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับต้องมากันเวลานี้เลยเพราะว่าข่าวมันโด่วนมากๆจริงๆนะทั้งสื่อต่างๆแล้วก็พี่ๆสายข่าวที่ผมมีอยู่แบบเบื้องลึกนะครับปกติจะเป็นข่าวบันเทิงซะส่วนใหญ่แต่ช่วงนี้กระแสแบบเนี้ยก็ต้องมาเรื่องการเมืองเนี่ยเรื่องพระเรื่องหมอดูก็เบาลงไปเลยใช่ไหม คุณทักษิณนะครับบินออกนอกประเทศไปตอนแรกบอกว่าจะไปสิงคโปร์เพื่อไปหาหมอใช่ไหม แต่ว่ามันจะมีการเลือกนายกพรุ่งนี้ใช่ป่ะและข่าวก็พรรคประชาชนเนี่ยจะเลือกไปทางคุณอนุทินใช่ป่ะขั้ว อำนาจมันก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนใช่ไหมครับ จากคุณทักษิณเนี่ยบินจะบินทั้งทีเนี่ยมันคนระดับนั้นนะเนาะแทบจะไม่มีใครตรวจสอบแต่พอเมื่อขั้วอำนาจเปลี่ยนครับผมมีการตรวจสอบมีติดตม.อยู่พักหนึ่งว่าจะเดินทางไปไหน แต่ด้วยกฎหมายที่คุณทักษิณโดนครอบอยู่เนี่ย เขาสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้นะครับและที่สำคัญคือ เรดาร์ของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่ราคา 2,000 กว่าล้านของคุณทักษิณนะครับตอนแรกบินไปสิงคโปร์ใช่ไหมว่าจะไปหาคุณหมอ แต่ดันวนกลับแล้วไปวนอยู่คาบสมุทรอะไรไม่รู้ที่เป็นเรดาร์ที่ในสื่อออกมาเต็มหมดนะครับ ไปวนอยู่แล้วกำลังจะมุ่งหน้าไปดูไบนะคุณจตุพรก็เปิดเผยออกมา มีคำพูดออกมาว่าเขาอาจจะไม่กลับมาแล้ว ถ้าเกิดว่าวันที่9นะวันที่9จะมีศาลเนี่ยจะตัดสินอีกว่าคุณทักษิณต้องรับโทษอะไรยังไงหรือเปล่าถ้าเกิดว่า รอถึงวันนั้นเนี่ยแล้วคุณทักษิณไม่มาจะมีผลอะไรไหมจริงๆแล้วยังไม่มีผลถ้าเกิดว่าตัดสินให้เพิ่มเขาเรียกว่า อธิบายให้ฟังง่ายๆยังไงดีก็คือโดนคดีแล้วถ้าเกิดว่าโดนครอบคลุมไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศอีกเนี่ยคราวนี้เขาจะต้องติดคุกไงเขาไม่อยากนอนคุกอยู่แล้ว ใช่ไหม มันก็เป็นเหตุผลว่า เท่าที่ผมสรุปเองนะจากที่สายข่าวลึกๆทั้งหลายแล้วก็จากข่าวที่เราเห็นกันอยู่ ก็คือ ลุ้นกันก่อนครับว่าพรุ่งนี้ จะ เลือกนายกรัฐมนตรีเป็นใครซึ่งเมื่อกี้ที่โยงมาตั้งแต่แรกก็คือไพ่ใบสุดท้ายครับหลังจากที่จะต้องเรียกกันวันที่5ใช่ไหมและยื่นยุบสภาไป ไม่ผ่านสุดท้ายแล้วต้องมาเลือกแล้วพรรคประชาชนเนี่ยที่เสียงส่วนใหญ่ จะเลือกเซ็น MOA กับ อนุทินเรียบร้อยครับก็ ว่าที่นายกคนที่32ก็จะเป็นอนุทินใช่ไหมครับแต่เพื่อไทยเขาโยนไพ่ไปสุดท้ายออกมาครับ ก็คือเปิดเผยคลิปออกมาว่าคุณชัยเกษมเนี่ยจะขึ้นเป็นแคนดิเดตและรับเป็นนายกรัฐมนตรีและจะรับปากว่า จะยุบสภาทันทีเมื่อได้รับตำแหน่งมันมีอย่างนี้ได้ด้วยเหรอรับตำแหน่งปุ๊บยุบปั๊บแต่ระยะเวลาในการดำเนินการมันจะเป็นเดือนเหมือนกันโอ้โหอันนี้คือ เหมือน คุณทักษิณกับคุณอนุทินเขาไม่เผาผีกันอยู่แล้วนะครับเขาไม่ถูกกันมากๆขั้วอำนาจมันชนกันป้งปังป้งปังขั้วอำนาจเก่าโดยที่มีขั้วอำนาจใหม่อยู่ตรงกลางว่าต้องอยู่ตรงไหนอะไรแบบเนี้ยภาพเห็นภาพเป็นการ์ตูนเลยไหม ก็คือ ฟีลผมนะพูดกันอย่างแบบบ้านๆนะก็คือถ้าเกิดว่าอนุทินขึ้นเนี่ยเตรียมตัวเล่นเพื่อไทยเล่นฝั่งนู้นกลับแบบรุนแรงแน่นอน ส่วนเพื่อไทยเองเนี่ยก็ต้องรักษาแบบทำทุกวิถีทางนะครับไม่ให้โดนอำนาจนั้นเนี่ยครอบคลุมไปเพราะว่าถ้าเกิดเลือกตั้งใหม่เองจริงๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นพรรคอื่นๆก็ได้หรือยังมีเวลาแก้เกมอย่างอื่นอีกเยอะใช่ไหมล่ะตอนนี้คือนักการเมืองเนี่ย ไม่มีการวางแผนพัฒนาประเทศกันนะครับเพราะว่าก็เข้าใจว่ายังไม่มีนายกเนาะมันก็ต้องแก้ตรงนี้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าแก้กันเก่งขนาดนี้ในเกมการเมืองนะครับเวลาเข้าไปทำงานจริงๆในสภา ในหน้าที่ตัวเองลองพัฒนาประเทศให้มันเก่งดีบ้างเหมือนกันนะเพราะทุกคนก็เก่งมากเลยอ่ะ สุดท้ายแล้วนะคุณทักษิณเนี่ย คาดเดานะครับว่า ถ้า พรุ่งนี้เลือกเป็นคุณอนุทินใช่ไหมครับก็รัฐศาลตัดสินมาวันที่9ว่าต้องรับผิดต้องจำคุกก็คงอยู่ดูไบยาวไม่กลับมาอีกแล้วแน่ๆอันนี้วิเคราะห์นะเพราะว่าขั้วอำนาจเปลี่ยน รับรองว่าโดนเล่นหนักแน่นอนใช่ไหมครับแล้วคุณทักษิณก็เป็นคนที่เอาตัวรอดอยู่แล้วเขาฉลาดเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเขาน่าจะไม่กลับมาให้โดนรังแกหรือโดนเอาคืนอะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมมันแน่นอนแหละคุณหนูเองคุณอนุทินเองก็น่าจะเล่นหนักพอสมควรส่วนพรรคประชาชนจะขึ้นมามีอำนาจบริหารประเทศแบบที่ประชาชนเลือกในเสียงส่วนใหญ่ครั้งที่แล้วหรือเปล่า และจะขึ้นมาได้จะ สามารถดันขึ้นมาแทรกตัวมาจากขั้วอำนาจเก่าที่วางฐานกันไว้แน่นขนาดนั้นได้หรือเปล่า อันนี้ไม่มีใครทราบได้เลยครับ เราต้องลุ้นก่อนครับว่าพรุ่งนี้ มันจะออกมาหน้าไหนคุณอนุทินจะได้เป็นนายกคนที่32หรือเปล่า หรือไพ่ใบสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยจะเห็นผล และคุณชัยเกษมขึ้นมาและยัง คุมอำนาจได้ก็ไม่รู้อีกเนาะว่า พรรคเพื่อไทยที่บอกว่าจะยุบเลย และผลสุดท้ายพอได้รับตำแหน่งเหลือ4 เดือนเนี่ย คือบ่ายเบี่ยงว่ายังยุบไม่ได้นู่นนั่นนี่หรือเปล่า หรือคุณอนุทินขึ้นมา4 เดือนแล้วยังงองแงว่าจะไม่ยุบไปนู่นไปนั่นไปนี่ต่อหรือเปล่า และผมถามข้อมูลกับพี่นักข่าวและพี่นักกฎหมายส่วนหนึ่งมาที่พอเชื่อถือได้แหละเพราะข่าวเบื้องลึก ว่าการเซ็น MOA ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ผิดสัญญานะครับมันผิดสัญญาได้แล้วผิดแล้วไงต่อครับก็ไปฟ้องร้องกันไง ฟ้องร้องแล้วก็คดียืดยาวเหมือนที่คุณทักษิณโดนเนี่ยจะจำคุกได้จำไหมล่ะหนีไปต่างประเทศกลับมาประเทศไทยได้เลย เห็นไหมแต่ละคดีทางการเมืองมันโอ้โหกว่าจะ เอาหลักฐานนู่นนั่นนี่มาอยู่สบายครับ คนมีอำนาจมีตังค์อยู่สบายมากส่วนประชาชนอย่างเรานั้น <laughs> ไม่ต้องพูดนะครับอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับว่านายกคนที่32จะเป็นใครและขั้วอำนาจจะเป็นใครและการเมืองไทยจะไปทางไหนต่อนะครับตอนนี้เข้มข้นมากและเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้หรือวันอื่นๆมีอะไรมาอัปเดตข่าวไหนที่เด็ดในช่วงนี้ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอามาเสิร์ฟแน่นอนใครคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะครับแล้วฝากติดตามผมไว้ด้วยถ้าใครชอบ เนื้อหาข่าวสารแบบ2มุมแบบนี้นะครับเอ็มตัวแทนหมู่บ้านแล้วก็พูดแบบสามัญบ้านแบบนี้เข้าใจง่ายๆมาแสดงความคิดเห็นและมาชื่นชอบมากดไลค์มาสนับสนุนได้นะครับลืมไปนะครับ ขอบคุณวิตาไลน์ด้วยครับผม แล้วเจอกัน